สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับเครื่อง Epson นะครับ LaserProjector นะครับ Laser Light Source นี่ครับตัวรุ่นเป็น L510U ครับ ความสว่าง 5,000 ครับความละเอียด WUXGA ครับวันนี้เรามาวัดค่าลัก นะครับดูนะครับ อันนี้พี่เขากำลังวัดค่าลักเดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆครับว่าค่าลักออกมาเท่าไหร่นะครับ
มีจอใหญ่กว่านี่900กว่า เหลือเฟือ
อันนี้ที่จอ 2 เมตรนะครับ ได้ค่าลักมา 964 นะครับ ที่แสงสีขาว ถ้าเป็นแสงที่มากระทบจอนะครับจะได้อยู่ที่ค่าลักอยู่ 89 ลัก 90 ลักนะครับ อันนี้ก็คือวัดที่ไม่ใช่แสงโปรเจคเตอร์นะครับ นี่เป็นแสงสีเขียวครับที่กลางจอนะครับ พี่ลองเอาไปที่ขอบจอที่พี่เกยขอบจอซ้ายหรือขวาก็ได้ เมื่อกี้ได้ค่าเท่าไหร่พี่กลางจอ
100กว่า
ถ้าไปขอบบนเลยอะมุมอะ มุมเหรอมุมจะได้อยู่ อันนี้มุมขวามือนะครับอยู่ 454 ครับ มุมล่างนี่พี่ ไม่คูณเอาไอ้นี้ไปเลย
สภาพใหญ่
ดูสภาพไปเฉย
5 เท่าของสภาพแวดล้อม เพราะพื้นที่รอบข้าง
อันนี้มุมด้านล่างขวาครับได้ 534 ครับ
เอาสายตาคนปกติทั่วไปนะ
ถ้าตรงกลางนี่
ก็สภาพยังโอเค
กลางขอบนะครับ อยู่เลทเดียวกัน500อันนี้577 ลองมุมนู้นพี่ มุมซ้ายได้474นะครับ เลื่อนลงมาพี่ โอเค ซ้ายตรงกลาง591 591ล่างสุด ล่างซ้าย572เอาบนกลางนี่พี่ ลองวัดแบบ9จุดนะครับ อันนี้บนกลางจอนะครับ บนกลางจอสีเขียว645ครับ กลางพี่กลาง กลางจอ700 701อันนี้ได้เท่าไหร่พี่712ล่างกลางจอสีเขียว โอ้โห เอาเรื่อง สีแดงครับ สีแดง ขวาด้านขวาของจอนะครับ เราได้ค่ามา195ครับ ขวากลางจอได้214ต่อเลยพี่ ล่าง ด้านขวาของจอ208ครับผม ต่อเลยพี่ กลาง
ดึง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 
กลางจอสภาพห้องปกติได้239ครับ กลาง279ครับ กลางล่างครับ กลางล่างได้291ครับผม บนซ้ายครับ บนซ้าย บนซ้ายค่าลักได้ ทำไมมันได้น้อยจังวะ174ครับ ซ้ายของจอกลางนะครับ203ครับ203ล่างสุด ซ้าย เท่าไหร่พี่204สีน้ำเงินครับ ด้านขวา ขวาขอบบน222กลางขวา271 73 273ขวาล่างสุด255 กลางบน 277 78มันเด้งวะ275โอเคพี่ มันเด้งว่ะ เงาพี่ไปทับเปล่า กลางแล้วก็กลางจอนะครับ327กลางล่างจอ กลางล่างจอ347
ว่างเลยสว่างเลยวะ
ขวาบนของจอ224ครับ ขวากลางจอ259
ลองดู แวบ
ล่างขวาของจอ264ครับ ครบสียังนะ
ครบแล้วไม่ด้วย ไม่แข็ง
อันนี้ก็เป็นการวัดค่าลักนะครับของโปรเจคเตอร์ตัวนี้ครับ L510U นะครับ ก็ ในแต่ละจุดสังเกตได้เลยนะครับ ว่ามันค่าแสงมันไม่เท่ากันนะครับ เราก็สามารถเอาไปเฉลี่ยในการใช้งานได้ จอแต่ละไซส์ก็ ค่าลักก็จะไม่เท่ากันด้วยนะครับ อันนี้เราวัดที่ 2 เมตรนะครับ โดยทั่วไปนะครับ เราถ้ามาตรฐานโรงงานนะครับ เขาจะวัดที่จอ 60 นิ้วนะครับ แนวทะแยงนะครับ แล้วก็แบ่งเป็น 9 จุดนะครับ แล้วก็เอาค่าลักมาคำนวณ แต่ในพื้นที่การใช้งานจริงนะครับ เราก็สามารถที่จะเอาเครื่อง วัดลักมิเตอร์นะครับ ไปวัดที่หน้างานว่าแสงเนี่ยมันมากระทบในพื้นผิวที่เราจะไป ฉายใช้งานนะครับ เท่าไหร่แล้วเราก็ช่างแนะนำบอกว่านะครับ ช่างเคยแนะนำบอกว่า ให้เอาไป ให้เลือกตัวค่าลักโปรเจคเตอร์เนี่ย 5 เท่านะครับ ในการ ใช้งานที่เหมาะสมกับแสงสภาพห้องนะครับ ถ้าโรงงานนะครับ มาตรฐานญี่ปุ่นเขาก็จะแนะนำ10 เท่านะครับ แต่วันนี้เรา วัดค่าตัวนี้ครับมาฝากครับตัว L510U นะครับ เป็นเลเซอร์นะครับอายุการใช้งานนะครับ 20,000 ชั่วโมงนะครับ ฉายได้ทุกองศานะครับ ก็คือตั้งนอนก้มเงย หงายฉายลงพื้นอะไรอย่างนี้ได้นะครับ เพราะว่าเป็น LaserProjector นะครับ รองรับการฉายแบบ 24 วัน 7 ชั่วโมงครับ เอ้ย24 ชั่วโมง 7 วัน โทษทีครับผม เรามาดูพอร์ตการใช้งานครับ เอาพอร์ตการใช้งานมาฝากครับ เห็นภาพเห็นค่าลักแล้ว เราต้องมาดูพอร์ตการใช้งานต่อเลยครับ พอร์ตการใช้งานที่เขามีมาให้ครับ มีช่องแลนนะครับ HD base T ครับ HD base T ก็จะมีกล่อง HD base T แล้วก็ต่อสายแลนเข้ามาเสียบ ก็สามารถฉายภาพออกได้นะครับ HD base T ของเราก็มีนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ test เรา test ผ่านตัว HDMI ครับ HDMI มี 2 ช่องครับ คอมพิวเตอร์มีคอมพิวเตอร์ 1 คอมพิวเตอร์ 2 ครับ คอมพิวเตอร์ 2 สามารถปรับ output ได้นะครับ USB Type A ครับผม แล้วก็ปรับ Service เป็น USB Type B ครับผมช่อง Audio 1 นะครับ เป็น 3.5 ครับ Audio 2 Audio Out RS 232 ไว้ Control หรือว่า Service นะครับ ปุ่มการใช้งานก็มีประมาณนี้ครับ เมนู เปิดเครื่อง เมนู เลือกช่องสัญญาณนะครับ แล้วก็ Escape AV Mute ปุ่ม Enter แล้วก็ปรับขึ้นบนลงล่างซ้ายขวานะครับ ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ก็จะมีพวกไฟ status บอกต่างๆนะครับ ตามนี้เลยครับ status ไฟนะครับ สัญลักษณ์บอก แล้วตรงนี้ก็จะเป็น Lens Shift ขึ้นบนล่างซ้ายขวานะครับ ให้สะดวกต่อการติดตั้งนะครับ ก็เราต้องการปรับเลื่อนขึ้นเลื่อนลงก็หมุนตรงนี้เลยครับ ชืดชืดเนี่ย อันนี้เขาเรียก lens shift นะครับ เวลาเราหมุนแล้วมันก็ภาพเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ซ้ายขวานะครับ เลนส์ตัว L510U นะครับ เป็นเลนส์แบบเลนส์ fix นะครับ ไม่สามารถเปลี่ยนเลนส์ได้นะครับ มีตรงนี้จะเป็นก้านซูม ก้านโฟกัสนะครับ ซูมแล้วก็โฟกัสหมุนได้นะฮะซูมนะครับ ตัวนี้ซูมได้ 1.6x นะครับ ซูมเสร็จแล้วก็เราก็โฟกัสนะครับ โฟกัสให้ภาพคมนะครับ แสงก็จะประมาณนี้ครับ มาต่อกันที่วัดอุณหภูมิเลยครับ เดี๋ยวผมจะวัดอุณหภูมิห้องนะครับ อุณหภูมิห้องอยู่ 22 องศานะครับ ตอนนี้ แล้วเรามาวัดอุณหภูมิว่าโปรเจคเตอร์ Epson L510 ตัวนี้ครับ มันมีอุณหภูมิทำงานอยู่ที่เท่าไหร่นะครับ ก็อันนี้เปิดเครื่องมาสักพักแล้วนะครับ เริ่มวัดกันเลยครับผม ปรับเป็นโหมดที่เป็นองศาเซลเซียสก่อน แล้วก็เป็น ด้านบนของตัวเครื่องนะครับ ได้ 34.9 นะครับ บางที่ก็ 34.5 นะครับ 34.5 ครับบางที่ 35.8 ตรงนี้มันก็จะเป็นตรงส่วนของ แสงเลเซอร์นะครับ หลอดเลเซอร์นะครับ มันก็จะมีความร้อนนิดนึงนะครับ 35.6 35.8 นะครับ ด้านหลังของตัวเครื่อง 34.7 นะครับ 34.3 โดยประมาณก็ 34 ครับด้านหลัง ตรงนี้จะเป็นฝั่งของลมเข้านะครับ ดูดอากาศเข้านะครับ มี air filter อยู่ด้านในนะครับ วัดแล้วเป็นอุณหภูมิห้องนะครับ ไม่มี ความร้อนนะครับ เป็นอุณหภูมิห้องครับ มาจ่อหน้าเลนส์เลยครับ จ่อหน้าเลนส์ขึ้น 35 นะครับ 35.8 นะครับ หน้าเลนส์ ตรงนี้ก็จะมีอากาศที่เป่าออกนะครับ อากาศที่เป่าออกนี้แทบจะเป็นอุณหภูมิห้องเลยนะครับ 22.8 นะครับ เพราะว่ากดวัดอีกแบบหนึ่งเนี่ย ในโหมดหนึ่งเนี่ยไม่ได้นะครับผม เป็น 22.7 22.8 นะครับ เย็นมากครับตรงนี้ ด้านหน้าเครื่อง 24.9 อีกฝั่งหนึ่งของตัวเครื่องนะครับ ฝั่งนี้ขึ้นไป 41.4 นะครับ 41.4 เพราะว่าตรงนี้จะเป็น เลเซอร์หรือว่าแรมนะครับ